สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Talk with COTTO ที่จะมาตอบทุกข้อสงสัยและให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จาก COTTO ค่ะ ใน EP ที่ผ่านมาไมได้ให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีที่น่าสนใจของ COTTO ไป นั่นก็คือ Waving Sensor System แต่เทคโนโลยีที่น่าสนใจของ COTTO ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กันในเรื่องระบบชำระล้างนั่นเองค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องทราบกันก่อนนะคะว่า ระบบชำระล้างมีทั้งหมดกี่แบบ และแต่ละแบบเป็นอย่างไรบ้าง แต่แอบกระซิบว่ามีระบบชำระล้างที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ COTTO ด้วยนะคะ
ระบบชำระล้างที่มีในสุขภัณฑ์ของ COTTO มีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกคือ Wash Down ระบบน้ำใหม่แทนที่น้ำเก่า โดยใช้ความแรงของน้ำจากที่สูงตักราดได้ในกรณีน้ำไม่ไหลหรือปั๊มเสีย ถัดมาจะเป็นระบบ Triplex Flush ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ COTTO เป็นระบบชำระล้างที่ควบคุมการไหลของสายน้ำอย่างทั่วถึงรอบโถ ลดโอกาสการเกิดคราบสกปรก ระบบที่ 3 จะเป็น Siphon Jet รูเจ็ตทรงพลังปล่อยน้ำได้เร็ว สะอาดหมดจด โดยรูเจ็ตจะเป็นตัวส่งน้ำทำให้เกิดแรงดูด และระบบสุดท้ายก็จะเป็น V-Silent ระบบชำระล้างทรงพลัง มีประสิทธิภาพชำระล้างสูง เสถียรไร้เสียงรบกวน และยังเป็นอีกหนึ่งลิขสิทธิ์เฉพาะของ COTTO ด้วยนะคะ
ว่าแต่ระบบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วระบบชำระล้างแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรากันนะ ซึ่งเราอาจจะต้องทราบจุดเด่นของแต่ละระบบกันก่อน เพื่อที่จะเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ อย่างระบบ Wash Down ซึ่งเป็นระบบน้ำใหม่แทนที่น้ำเก่า ระบบนี้มีข้อดีคือสามารถใช้การตักน้ำราดในโถเพื่อการชำระล้างได้ หากเจอปัญหาน้ำไม่ไหล ซึ่งเหมาะกับที่อยู่อาศัยที่มีปัญหาเรื่องระบบน้ำไหลที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะสามารถใช้การตักน้ำราดในโถเพื่อการชำระล้างได้ แทนการกดปุ่มฟลัดนั่นเองค่ะ ส่วนระบบ Triplex Flush เหมาะกับผู้ที่กังวลเรื่องคราบสกปรกสะสม สามารถใช้ได้ทั้งในที่พักอาศัย สำนักงาน หรือพื้นที่สาธารณะ เพราะเขามีรูปล่อยน้ำรอบโถนั่นเองค่ะ สำหรับระบบ Siphon Jet มีจุดเด่นคือ ระบบแรงดูดระดับสูง ซึ่งมีรูเจ็ตที่ปล่อยน้ำได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับการใช้งานห้องน้ำจำนวนมาก เช่น ร้านอาหารหรือห้างสรรพสินค้าค่ะ และระบบสุดท้ายคือระบบ V-Silent ซึ่งเป็นระบบทรงพลัง จุดเด่นคือไร้เสียงรบกวน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการติดตั้งในห้องนอน หรือห้องประชุมที่ไม่ต้องการให้เกิดเสียงรบกวนขณะใช้งานค่ะ คราวนี้ก็น่าจะตัดสินใจกันง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าควรเลือกใช้ระบบชำระล้างแบบไหนดีสำหรับวันนี้ทุกท่านก็น่าจะได้ทราบถึงระบบชำระล้างของ COTTO ไปพอสมควรแล้ว ใน EP หน้าจะมีเรื่องอะไรมาให้ทราบกันอีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ